สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนสวัสดีจ้านี่มากินข้าวร่วมกันนะจ้แะแซ่บๆตับหมกห้องผัดมี่ไทยๆไทยโบราณก,กับปลาแห้งทอดจ้ะมาๆกินข้าวร่วมกันแซ่บๆไปหา่นเห็ดแต่ไม่ได้เฮ็ดบ่มมันพักโอเงยแรงไม่ต้องออกมั้งแบบงั้นเลยสิออกนะพี่น้อง min dan sip dan kau. Kau jawab. Kok tahu? Kok? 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 ไม่ขินเผาเนาะไม่เน่ากินขผาแล้จ้าต็ตำแค่รสจ้ะอย่างปลามักกับเนี่อน, <Ris> <concur S 3> นูกขผตำแค่รสเส้นผมน้อยอย่ามะลุ โคโลโคโลบี้รอม,มไดีกับเบาหิดน,น้ำหนักนะพี่น่อไปหเฮ็ดก็ไม่ได้เฮ็ดอตอนเห็นหอมาจากมังปลายบึก กินเมื่อได้แต่ค่อยแซบข้าเเที่ยงขอาวเที่ยงใช่ไหมแนี้เขได้ ตาข้หลากไทยกับแบบมีข้อหลากไทยพักกับเป็นพักไทยบ่ะอยากกินมือเด้อน้ำปะเด้อน้ำตำหมูทำไร ม,มาครัหยุดมืองหนอมาแตกต่ดดางกันบ้า,า,ทางทั้งทั้ง่กันกินคือม,มูนมีพัฒนาของอาหารไทยกับมิเสียบเ่าจะมิตรต่างสืดอ่ะอาถามข เข้ามานี่ตังซื้อบ่มันกับมีตังกับบอมีหลายอันไหนประหยัดได้ก็อยากประหยัดไปวตัวตตอเพิรวัตเตอยุดไปสำรวจตู้มือเปล่าไปกับว่าพอพอจะเห็ดหุ่นหนอ เสบกอกเสบครับเสบเนี่ยนางม้าเมมเม่หอน ได้รับนิ้ว้ายบายเด็กสดอเอยี่าไมค่ะเด็สนนมมดน,สนา่าหมนะจนับาาคมหวอม มัาได้นนประยัดแตกประยัดหรอประยุบานเพือประวานข้างหนักชีวิตพี่ชื่อบุญยมันหนอกตลอดมันพี่นเนอกหลวนพ่อมีแค่งหาบหาเงินเก็บแบบและขวดตอนเถ่าถคอบานยุ่

จ้ินขานพี่น้องวันน er> uh um, yeah. yeah. okay. oh yeah. ี้ตำ แค่อรใส่ผสมหัวโคราบ,าบีแต่เพื่อนอยากแทนบมกพวงแต่เราอยากมพวงมพวงมันแพงทุนทุนข้อน้อยอันไหนมันแทนใดอะแทนไนทนปไม่หนักแซ่บเพื่อนอะ ไปหอตอนมาจากเมืองไทยจ้จะยังมาเปิดไปเบอร์แล้วิ่งเนเด็กๆกลับ агент за тектин тут є один можу е два канали акцій на так ніхто веде план по на цьому і от ще на це буде німа cái hai bữa đây đấy tôi làm một vuông thì nọ hai bàn đây ัดมีกับนำหุ้งเขากันคักพี่น้องเหรอส่วนนามนี่ยขอส่วนนามเนี่ยไม่เลยยี่ห้าองศาอากาศห้อนอากาศห้อนแล้วฝนตกมากเฮดกับสีออมปเป็นยางห้ายเฮดต่างไกล ผู้ใดเห็นต้มพี่นองเลยต่วจะตัวจนห่วงโมมังกับมาเดอกินข้าวกันพีนองเปอกเปวาน เปนชเดยยุดอีกว่าพี่น้องเออเด็กโลกเพิ่มอีกแล้วเป็นพันเทึพราสเดน้ายคนป่วยเพิ่มเป็นพันแล้ยานได้ยุดอีกยุนี่พี่น้อง แต,ยตยอยู่ดิเฮงเดมกินงหัวเหมิงที่ไม่ออกเด็กพี่น้องบัดที่นี่สมีธเด้กพี่น,อน,น้อ,นนองขอบคุณค่าขอบคุณที่เของเอาเบิ้งมาชมกันเด้อพี่น้องขอบคุณเพื่อนๆสมิธและจ,าใจใ้าจะหาคลิปดีๆค่ะ ให้เบิ้งกันน้องไม้หัดคับด้